อร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะครัวคุณติ๋มมาแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำต้มจืดเครื่องในหรือว่าต้มเลือดนั่นเองนะคะ ติ๋มซื้อเครื่องในมาเนี่ยค่ะ จะมี ข้าวเพาะนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ติ๋มล้างมาแล้วด้วยนะคะข้าวเพาะนะคะ อันนี้ไส้นะคะ ติ๋มจะไปต้มกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ตามติ๋มไปต้มเลยค่ะ ทีนี้ติ๋มตั้งน้ำรอแล้วนะคะ ติ๋มจะใส่เกลือลงไปนะคะ อันนี้เราจะลวกไปนะคะยังไม่ได้ต้มเป็นน้ำซุปนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ แก้กลิ่นสาบกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเพาะกับไส้ลงไปเลยค่ะ ลวกให้มันหดโตลงแล้วก็เอาไปล้างน้ำเกลืออีกรอบนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนะคะ มันเดือดปุดๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆติ๋มจะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ
มันเดือดตรงไหน
เนี่ยค่ะ ล้างยังไงไม่ให้คาวตามติ๋มไปดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาล้างแล้ว
วันนี้ติ๋มจะล้างไม่ให้มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวนะคะ อันนี้ติ๋มล้างมาประมาณนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไส้นี้ก็ติ๋มก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะนอยมันจะมีรูแบบนี้นะคะ ไม่มีขี้ไม่มีไส้อะไรแล้วนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะมาขยำกับเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ ขยำในที่แล้วก็มาล้างกันเลยค่ะ มันจะไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวนะคะ เวลาไปต้มก็อร่อยนะคะ ล้างให้น้ำจนใสสะอาดนะคะ ทำขายได้นะคะ สูตรนี้นะคะ ต้มเลือดนะคะ เป็นสูตรที่ติ๋มทำกินบ่อยที่สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะได้แค่นี้เรียบร้อยสะอาด ตามติ๋มไปต้มมาค่ะ อันนี้ติ๋ม ต้มน้ำร้อนนะคะนะหม้อน้ำซุป ใส่เกลือลงไปค่ะ หลอดเกลือทะเลนะคะ ติ๋มจะไม่ใส่ข่าและใบมะกรูดนะคะ ติ๋มจะใช้ขิงนะคะ ขิงจะหอมมากกว่านะคะ เวลาใส่น้ำซุปนะคะ กลิ่นมันจะหอมนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ ติ๋มจะใส่ลงไปด้วยนะคะ ทำให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมนะคะ น้ำซุปมันจะได้เข้มข้นนะคะ มีซุปก้วนก็ใส่ซุปก้วนนะคะไม่มีซุปก้วนก็ติ๋มจะใส่รสดีนะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปต้มเลยค่ะ ต้มประมาณ40 นาทีนะคะให้หมูเราเปื่อยหมดนะคะ มีชอบเลือดใส่เลือดได้นะคะแต่ติ๋มไม่ชอบเลือดก็เลยไม่ใส่เลือดนะคะ ทำเป็นต้มเลือดอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาเลยค่ะ อีก40 นาทีก็มาเจอกันนะคะ มาลงค่ะเพื่อนๆติ๋มต้มมาครบ40 นาทีแล้วน่าจะเปื่อยแล้วนะคะ น่าจะเปื่อยแล้วน้ำซุปใสแจ้วเลยค่ะ เนี่ยค่ะน้ำซุปใสมากค่ะ ติ๋มจะมา ชิมดูนะคะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็มาดูเลยค่ะ มาค่ะติ๋มจะหั่นเป็นชิ้นนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มีแต่กับมีผักกาดหอมนะคะ ใส่ไว้กำลึงก็ได้นะคะผักกาดหอมก็ได้ผักสลัดก็ได้นะคะ น่าทานมากเลยกลิ่นหอมก็หดนะคะ เนี่ยค่ะก็ตักน้ำซุปใส่เลยค่ะ ติ๋มจะตักน้ำซุปใส่นะคะ เอาไส้ใส่ไปเพิ่มเลยนะคะ รากผักชีจนเปื่อย เนี่ยค่ะ ไปลองชิมดูเลยค่ะตามกันไปเลย ด้วยต้นหอมผักชีเล็กน้อยนะคะ ผักชิ้นไส้ก็ได้นะคะหอมดีติ๋ม ว่าได้ซื้อมาแล้วแหละแต่ ที่ขายผักเขาไม่ได้เอาใส่มาให้เลยนะคะ เนี่ยค่ะกระเทียมเจียวนะคะ ชอบพริกน้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ ตามใจชอบเลยนะคะติ๋มจะมาชิมรสดูนะคะ รสชาติเฉยๆแบบนี้มันจะอร่อยไหมนะคะติ๋มยังไม่ได้เติมอะไรนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ติ๋มจะเติมน้ำปลาเล็กน้อยนะคะชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะคะแต่อันนี้ติ๋มไม่ต้องใส่แล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะซุปร้อนๆ ตอนเช้าสักถ้วยหนึ่งนะคะ กินแล้วมีความอบอุ่น กลิ่นหอมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำขายได้นะคะเนี่ยค่ะสูตรนี้ทำขายได้นะคะไม่เหม็นกลิ่นขับ กลิ่นข้าวนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมขิงที่ติ๋มใส่เป็นน้ำซุปนะคะ อร่อยมากนะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ดูดีน่าทานมาก ชอบเลือดใส่เลือดอีกนี่อร่อยมาก อร่อยมาก เนื้อมันเปื่อยหมดเลยค่ะ อร่อย กินแล้วสดชื่น กินกับข้าวสวยร้อนๆ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้นะคะ แต่ติ๋มไม่ได้ใส่พริกนะคะนี่ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะวันนี้ติ๋มไปแล้วนะคะบายกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ